ตอนนี้เรือจะขึ้นฝั่งที่เกาะเกร็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไว้ข้างบนมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย ไปแล้วถึงแล้วครับขึ้นไปดูกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเราเข้ามาที่ข้ามมาที่ฝั่งเกาะเกร็ดแล้วอะ เราก็จะมีเป็นวัดนะแล้วก็จะมี ผู้ค้าขายเข้ามาขายของนะครับริมทางนะครับเราก็สามารถอุดหนุนได้ เราเดินไปดูกันนะครับว่าข้างในเกาะเกร็ดจะมีอะไร นี่นะมีห้องน้ำให้เข้านะ ครับเราก็จะเข้ามาในซอยที่เป็นชุมชนนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆนะครับไว้ค้าขาย มีของขายมากมายครับท่านผู้ชม ไป <laughs> เองจะกินอะไรอ่ะ เป็นร้าน มีขายของทุกแนวครับอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมัน <laughs> ดูครับเรามาดูสินค้าที่ขายที่เกาะเกร็ดกันนะครับ นี่ ขนมหวานแบบโบราณเนาะ ก็อาหารก็จะมีทุกรูปแบบนะครับเสื้อผ้าก็มี
อยากกินหรือเปล่า
ขนมจีบ เอลดิ ไม้ละเท่าไหร่ครับขนมจีบ
22 บาทค่ะ
เอา
มีกุ้งมีปูค่ะหมูสาหร่ายแล้วก็หมูไข่เค็ม
เอา อันนั้น2ไม้ครับ โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ นี่เรามาเจอเมนู ที่เราชอบกินครับท่านผู้ชม
น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ
ราดไปเลยครับ ก็ร้านพี่เขาก็จะมีขนมอย่างนี้ขายด้วยนะครับ
ขนมหวาน20 3กล่อง50จ้า
ไปตังค์
ครับ
ไม่โทรศัพท์เขาเองถ่ายอยู่ไง
เออเอาเครื่องเข้าโอนก็ได้ <laughs> ลืมว่าโทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายอยู่นะครับ เอา3ไม้เลยไหมเอ เอาอะไรเพิ่มไหม
มีปูมีกุ้ง มีปูค่ะ
มาดูครับน่ากินมากครับทุกคน นี่ร้านพี่เขาก็ตั้งอยู่แถวๆต้นซอยเลยนะครับ เข้ามาที่ ออกมาซอยข้างวัดนะครับ แล้วก็จะเจอร้านขนมจีบกับ พี่เขาก็ขายขนมไทยด้วยนะ ลองมาอุดหนุนกันได้ครับ
โอ้ขนมก๊อตจิ
ไปเราไปลองชิมร้านอื่นครับ พูด เรามาลอง
มา ลองชิมสาหร่ายนะครับ เป็นไงคะ หลบรถหลบรถค่ะ
รอบคุณเอนะครับพี่น้อง คุณเออันนี้กินอะไรเนี่ย ขนมจีบหมูสาหร่าย
สาหร่าย อืม อร่อยเนาะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
แปด
ให้8นะ เต็ม10
ขอลองนี่หน่อยอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นกุ้ง ขนมจีบกุ้งคำใหญ่ๆพี่น้อง แท่งละ12 เอ้ย22 บาทเองก็ไม่แพงนะครับ
กุ้งอร่อยกว่า
ไปเด็ดไหมร้านเนี่ย
เด็ด
โอเคไปเราลองไปลองชิมร้านอื่นกันครับ ว่าให้อาหารปลานะ ครับ อาหารเม็ด10 บาท อันนี้เป็นของวัดนะท่านทุกคน แล้วก็มาอันนี้ได้ เอา2ถุงเลย ก็ได้ ขนมปังก็10 บาทเหมือนกัน ไปได้เดี๋ยวไปดู ไปทำบุญกันครับวันนี้ ปลาเยอะมากครับ โอ้ยเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว
ขอเช็ดเหงื่อหน่อยได้ปะ
<laughs> ไปดูบรรยากาศรอบๆเกาะเกร็ดพี่น้อง อันนั้นเป็นสะพานที่จะข้ามไปนนทบุรีใช่ไหม ใช่นะ
ใช่หรอ
ใช่แหละมั้ง
ราชพฤกษ์ ที่เราข้ามมาเมื่อกี้
มันอยู่ไหนนนทบุรีป่ะ นี่พี่น้องปลาเยอะมากนะครับที่ บริเวณรอบๆเกาะเกร็ด เป็นสวายไซส์บิ๊กๆเลยครับ นอกจากปลาแล้วก็มีนกพิราบนะครับ เราก็ คุณเอก็เทหัวอาหารปลาให้นกพิราบก็กินเหมือนกัน พิราบด่างตัวนี้สวยทุกคนนี่ โอ้ ไป ร้อนแล้วเราไป
แดด
หาข้าวกินกัน
ไปครับหิว
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านอะไรนะ ร้าน ทอซอน
พอซอนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเราก็มานั่งโต๊ะสั่ง น้ำอัดลมกินเย็นๆนะครับ เป็นไงบ้างการมาพักเที่ยวพักผ่อนวันนี้คุณเอ
อยากกินตลอดเส้นทางเลย
คนเยอะเนาะของกินก็เยอะ
อยากกินนั่นอยากกินนี่มันแบบจุกจิกจุกจิกแบบอันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยาก
เออ
อยากแวะทุกร้านนะคะ แต่เราแวะกินข้าวก่อนเพื่อเบรกท้องเรา
เนาะ มากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะคะ
ครับ รอดูว่าอาหารจะเป็นยังไงวันนี้ เกือบแล้วครับทุกคน น่ากินมาก ขอบคุณครับ เมนูเราวันนี้ อี ของคุณเอสั่งอะไรอ่ะ
บะหมี่
บะหมี่หมู
ต้มยำ
บะหมี่ต้มยำ
ใช่ไหม
นะ
ใส่ไข่
ใช่แล้วก็ไข่เค็ม
อันนี้ข้าวหมูทอด
มีข้าวหมูทอดอันนี้ผมสั่ง
อันนี้เส้นเล็ก
นี่ของผมสั่งมา3จานเลยนะเอ้ย3อย่างเลยนะคุณเอ1อย่างเรามากินช่วยกันว่าจะหมดไหมไหนคุณเอชิมดูดิว่าอร่อยไหม
ไม่ปรุงนะแบบไม่ปรุง
เอาแบบไม่ปรุงก่อน
อุ้ยเขาใส่อันเนี้ยพริกสด
ใส่อะไร ไหน
นี่
ใครไม่กินเผ็ดระวังเลยนะครับมีลูกโดดนะท่านผู้ชม ไปคุณเอชิมดิ
ขอชิมน้ำก่อนได้ปะ
ชิมก่อน
อืมอร่อย
อร่อยเหรอผ่านเลย ถ้วยละเท่าไหร่นะเอ
30ปะ
ถ้วยละ30บาท
แต่ไม่รู้เพิ่มไข่เท่าไหร่
เพิ่มไข่อีก10บาทนะครับ ป้าแต่แซ่บเถอะวะ อุ้ยน่ากินมาก เดี๋ยว อือ
อีกคำนะคะ
อีกคำมาอีกคำ ถือให้ฉันบ้างดิฉันก็อยากกินแล้วเนี่ยโอ้ยคำใหญ่แท้
อืม
เห็นก็หิวเลยครับพี่น้องอะไรร้อนเหรอ <laughs> หรืออร่อย
ร้อน <laughs> อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อย เมนูต่อมา คืออะไรนะ
ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอด
เดี๋ยวลองชิมเลยนะครับใส่น้ำจิ้มอ่ะอันนี้คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แบบ
มะขามเหรอ
มะขามปะ
มาราดมะขามน้ำจิ้มมะขามลงไป ตักข้าวมา
อืม
เอาความจริงนะไม่หลอกเอาจริงๆเป็นไงบ้าง
ก็ข้าว
คิดก่อน ก็ไง
หมูย่าง
ข้าวหมูย่าง กินได้ไหม
ทั่วไปเลยกินได้
เอาเต็ม10อ่ะ
8อ่ะ
เอา8อีกแล้ว
น้ำจิ้มไม่เด็ด
อ๋อ โอเค น้ำจิ้มยังไง
มันต้องนัวกว่านี้มันเหมือนมันจืดมีแต่ความเค็มปะ
อ๋อเขาจะทำน้ำจิ้มสไตล์เค็มๆเนาะ
แบบ มันเค็มไป
อ๋อโอเคตักเยอะไปหรือเปล่า
เดี๋ยวลองหมูแบบเดียว
<laughs> เออลองหมูล้วนๆดิ
หมูมันมีความเค็มอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเนาะไม่แนะนำเนาะถ้าคนไม่ชอบกินเค็มนะทุกคน ไป
เออ มาดู
เรามาเจอร้านอะไร
ข้าวหลามกระบอกจิ๋ว
ข้าวหลามกระบอกจิ๋วนะทุกคน
ฉันอยากกิน
ดูแปลกมากเลย เพิ่งเคยเห็นข้าวหลามกระบอกเล็กขนาดนี้ครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราถามแม่ค้านะ
ขายไงอะคะ
มาละ20 3 มัด 50
เอา
อ๋อ
สามมัดเอาอันนึง อ๋อมัดละ20
อย่าง20 3 มัด 50
มาละ20 บาทนะครับ
ไซส์ 3ไซส์ 4ไซส์ 4หมดแล้วมั้งเหลือไซส์ 3
อุ้ยน่ารักมากเลยครับทุกคน
เราลองชิมก่อนไหม
ข้าวหลามจิ๋ว เอามัดหนึ่ง
เอาอันนึงค่ะแม่ค้าแกะให้หนูเลยค่ะ
เดี๋ยวลองชิมมัดหนึ่ง
ไม่แกะได้เลยลูก
แกะได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
อ๋อ แม่ค้าคิดเองเหรอครับไอเดียนี่หรือว่าได้มาจากไหนครับอ๋อคิดเอง
ใช่ค่ะ
ขายมานานยังครับ
ขายหลายเป็น10 ปีแล้วลูก
อ๋อครับ ใครเดินผ่านมาทางนี้ครับแถวเกาะเกร็ดมาแวะร้านนาเข้าได้นะครับข้าวหลามจิ๋วน่ารักเลยมากเลยครับท่านผู้ชม ขยับมา เป็นไงได้ปะ
หวานแล้วก็มัน
มันดีนะ
อร่อย
ผ่านครับทุกคน ครับไปแล้วเรามาชิมร้านอื่นกัน อ่ะเอาแบบถ้วยถ้วยหนึ่ง
นะคะใส่ไส้
มา เรามาเจอไอศครีมโบราณ
อร่อยที่สุดในเกาะเกร็ด
<laughs> อร่อยที่สุดในเกาะเกร็ดนะครับลุงบอก
เนี่ยอันนี้จริงไม่ได้เขียนมาขายนะ
ครับลุง
ตั้งใจมาให้พวกเราซื้อเนี่ย
อ๋อ <laughs> เป็นโชคดีโชคดีของเราครับเอาอันนี้ครับกับลูกจากครับ มีหลายไส้นะครับ
ไม่ได้ตั้งใจขายเลยเนี่ยเขียนมาเพื่อพวกเราซื้อนี่แหละ
ท่านผู้ชม <laughs> คนมาเที่ยวเยอะไหมครับลุงช่วงนี้
เยอะเยอะมากช่วงนี้
อ๋อ
บ้าน อยู่ลาดลี
นี่รถเข็น คุณลุงใครเจอคุณลุงก็อุดหนุนคุณลุงได้นะครับ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ 20ครับ
นี่ครับคุณลุงก็เอาครับลุง
ถั่วไหมครับ
คุณลุงก็ขายไม่แพงครับ10-20 บาทน่ากินมากเมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
ถั่วไม่ใส่นะถั่วไม่ใส่
เรามา ต่อด้วย
ได้เนาะ
ไอศครีม ราคา แบบ กับสถานที่ท่องเที่ยวก็ที่นี่ถือว่าถูกมากครับ20 บาท แล้วก็ไส้เยอะมาก เราเดินทะลุ ที่เป็นชุมชนมาแล้วนะครับ นี่จะเป็นแบบตรงที่ข้างวัดนะ แล้วก็มีของกิน ของฝากครับเยอะนะครับท่านผู้ชม เยอะอะซื้อไม่หมดอะ แล้วคนก็เยอะด้วยครับ แต่ก็น่าข้ามมานะครับ ไม่ผิดหวังมีของให้กิน ไม่ว่าจะของโบราณของสมัยใหม่มีครบนะ
สามารถอันนี้ได้นะนั่งเรือชมไหว้พระ
ช่วย
ตามเกาะ
อ่ะฮะ เก็บได้ประมาณกี่วันครับยาย ประมาณ4-5 วันได้ ใช่ไหมครับ
สองอันเหรอ กล่องละ35
เอา กล่อง35
สามกล่องร้อยค่ะเลือกได้เลย
เอากี่กล่อง เอา สองกล่องพอก็ได้
เพราะมันมีผสม
ครับ ทำเองเหรอครับยาย ทำเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับถูกมากครับสามกล่อง100กล่องละ35
กล่องสาม
<laughs> ใครผ่านมาทางเกาะเกร็ดก็มาแวะอุดหนุนได้นะก็ได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆตลาดเหรอครับยายหรือกลาง
ใช่
อยู่ท้ายๆตลาดนะ
ท้ายด้วยต้นด้วยมาทางนี้ก็ต้นมาทางนู้นก็ท้าย
อ๋อ <laughs> ครับ
มันระหว่างวัดบางจาก
อ๋อครับ
เป็นกินปะล่ะ ก็เอาไปสาม
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอ อิ่มแล้ว
เอาแค่สอง
ดูปี้เหรอ มาทางนี้ก็ต้น ทางนี้ท้ายไม่ค่อยดี
ไป เราได้ของฝากแล้วนะครับเพื่อนๆ ใช่ อันนี้เนี่ย เรามาอุดหนุนตะโก้พี่เขา
10 บาท10ถ้วยแถมถ้วยเลยนะจ๊ะข้าวเหนียวเปียกลำไยสาคูเปียกปูนตะโก้เผือกจ้ะ
เอาเลยเหรอ
เอาลำไย3ครับ
ครับ
แล้วก็เผือกอีก เท่าไหร่เอ
เพื่อผักเฟรมเหรอ
2ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้อีก2ครับ
7ละ
เอาแค่นี้แหละครับ
10แถม1แล้วเนี่ยเหรอ
เอาแค่นี้แหละครับ
เอาอีกเถอะ <laughs> จะได้แถมถ้วยหนึ่งไง7เอง
อิ่มหมดแล้วครับแม่ค้า
อีก 4เลยไปฝากแม่ฝากเพื่อน
นี่นะครับ ใครมาเกาะเกร็ดก็นี่อย่าลืมแวะร้านนี้ครับ
ค่ะ
ถูกมากเลย
อร่อยด้วย
10แถม 1ด้วย
ค่ะขอบคุณมาก
แม่ค้าทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เอาเป็น10เลย
เออใช่ค่ะมา
เอา10 ก็ได้อ่ะ
แยกอีกถุงหนึ่ง
ได้จ้ะอีกถุงแยกเป็นกี่แยกเป็นเท่าไหร่บอกพี่เดี๋ยวพี่จะนี่ให้
5กับ6ก็ได้
โอเค
มีหลายไส้มากครับ มีลำไยแล้วก็รสเขาเรียกว่าอะไรนะเอเนี่ย
อันนี้สาคูจ้า
สาคู
ห้ากับ
เตยแล้วก็เผือก น่ากินมากครับทุกคน
อันนี้ห้าอันนี้หกนะคะอีกอันหนึ่งเอาอะไรดีคะ เหลืออีกห้าถ้วยค่ะ
เอาลำ
ไปนี่เหมือนมาไม่ถึงเกาะเกร็ดนะคะ
บรรยากาศขากลับเข้าไปสู่
90บาทเท่านั้นมีเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะคะสำหรับเรือนำเที่ยวรอบเกาะ
ที่จอดรถของเรานะครับเราก็ต้องข้ามน้ำข้ามแม่น้ำกันไป
ด้าน นอกก็เช่นกันนะคะ เปิดวันหยุดนะคะ
บรรยากาศดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราได้ที่นั่งท้ายเรือทุกคน โอ้ยร้อนร้อนร้อนกางร่มไว้ ตอนนี้รอเรือออก เป็นไงครับสำหรับการ ข้ามฟากมาเกาะเกร็ดวันนี้
อิ่ม <laughs> อ๋อไม่ใช่เราเล่น
<laughs> อิ่ม เออเป็นอ่ะ
มาเที่ยวเลาะของเราไปเรื่อย
ของกินเยอะปะ
เยอะ ของกินเยอะมากค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ
ร้อนเหรอ
ร้อน
ไปครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ เราก็จากคลิปกันไปได้เท่านี้ครับ